Art toy ที่สะสมอยู่เป็นมอลลี่ครับ เป็นคนชอบสะสมโมเดลอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆ เวลาเราซื้อของเล่นเนาะพ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยซื้อเยอะ พอโตขึ้นมาเริ่มหาเงินได้ปุ๊บซื้อทุกอย่างที่อยากได้ตอนเด็ก แล้วรวมถึงขนาดพอเริ่มมอลลี่เสร็จปุ๊บอะมันก็มีรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเก็บตัว limited ตัวนี้ออกใหม่เสร็จรู้สึกแบบเออมันน่ารักอะบางทีถ้าตัวไหนไม่น่ารักก็ไม่ได้ซื้อนะ อย่างล่าสุดเนี่ยออกมาคู่กับโดนัลด์ดักซื้อเลยเพราะเราชอบดิสนีย์อยู่แล้วของตัวหาทางให้คนช่วยกดกันน้องในออฟฟิศก็ช่วยกดกันจนได้มา 1,000% โอเคมอลลี่มัน X กับนู่น X เนี่ยเราอยากรู้ว่าคุณจะ X ออกมาแล้วอะหน้าตาจะเป็นยังไงอ่ะบางคนแค่ X มาใส่เสื้อเกราะ แต่กิมมิคที่มันเกิดขึ้นคืออะไร อย่างล่าสุด X กับโดนัลด์ดักเขาก็จะมีแผ่นแม่เหล็กที่เป็นปากติดให้เป็นรูปเป็ดเลยไปชมได้ไปชมได้ นั่นแหละ ถ้าคุณรักจริงคุณจะรู้เลยว่ามันมีอะไรซ่อนเร้นอยู่บ้าง นี่คือกิมมิคของของเล่นที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ของเล่นธรรมดาแล้วมันทำให้เราไม่เบื่อ มันเป็นการ relax อย่างหนึ่งจากที่เราเจอสายงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียด มันทำให้รู้สึกว่าพอเราไปเจอปุ๊บอะเรามีความสุข อย่างล่าสุดไปถ่ายมาที่เซี่ยงไฮ้อะป่วยเลยเป็นไข้อ่อนๆ แล้วแบบโทรมเจ็บคอนู่นนี่นะแต่พอบอกว่าไป Pop Mart ปุ๊บหายเลยทุกคนวิ่งนำ ฉันจะเจออะไรบ้างในช็อปแต่ก็จะไม่ใช้เงินกับมันเยอะขนาดนั้นเช่น ซื้อ 2 กล่องซื้อ 3 กล่อง จังหวะบางทีแบบออกใหม่ๆโอ้ยอยากได้ราคามันแรงอยู่ ต้องหักห้ามตัวเองให้รอราคาลงแล้วค่อยซื้อ เล่นก็ยังมีชั้นเชิงเนอะเพราะถามว่าได้วันนี้ก่อนแล้วเป็นยังไงอะได้อวดใครได้เปล่าอะไม่แต่ไม่ค่อย worry นะเรื่อง secret อะเอาถ้าไม่ได้ secret ก็ครบ 12 แบบไงบอกจากตัวเองว่าถ้าได้ secret มาไม่ครบนะ ร้านไหนดีคือ ไม่มีเขาพาไปร้านไหนก็ไปร้านนั้นแหละ <laughs> ส่วนใหญ่แนะนำร้านเล็กให้ไปร้านเล็กอย่าไปสาขาใหญ่เพราะสาขาใหญ่ส่วนใหญ่ไปเจอคนไทยไม่คนจีนเพราะพวกเนี้ยเขาก็แบกกลับมาขายที่เมืองไทย